พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าพระราชทานน้ำหลวงอาบศพให้กับดาบตำรวจอุดมค่ะ
เวลา สิบหกนาฬิกาวันที่ สิบสาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่วัดหนองศาลา ตำบลหนองศาลา อำเภอชะอำ จังหวัดเพชรบุรี พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้า พระราชทานน้ำหลวงอาบศพ ดาบตำรวจอุดมแถมมี ผบ.หมู่งานสืบสวนสถานีตำรวจภูธรชะอำจังหวัดเพชรบุรีอายุ ห้าสิบ ปี ที่เสียชีวิตขณะปฏิบัติหน้าที่เข้าจับกุมตัวคนร้าย และถูกยิงด้วยอาวุธปืนจนเสียชีวิต หลังเข้าระงับเหตุชายคลุ้มคลั่งทะเลาะกับแฟนสาว ภายในห้องเช่าชั้นเดียวไม่มีเลขที่ หมู่หนึ่ง ห้วยหิน ตำบลเขาใหญ่ อำเภอชะอำ จังหวัดเพชรบุรี เหตุเกิดเมื่อวันที่ สิบเอ็ด ธันวาคมที่ผ่านมา โดยมีพลตำรวจโทธนายุทธ วุฒิจรัสธรรมรงค์ ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคเจ็ด เดินทางมาเป็นประธานในพิธีพระราชทานน้ำหลวงอาบศพ พร้อมด้วยพลตำรวจโทโสพลพิสุทธิวงศ์ รองผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร พลตำรวจตรีอุทัยกวินเดชาธร ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดเพชรบุรี พันตำรวจเอกวายุภักษ์วงศักดิ์ลิน ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรชะอำ ข้าราชการตำรวจในสังกัดตำรวจภูธรจังหวัดเพชรบุรี สถานีตำรวจภูธรชะอำ ประชาชนในพื้นที่และครอบครัว ร่วมพิธีรดน้ำศพอย่างสมเกียรติ ท่ามกลางความโศกเศร้าเสียใจของครอบครัว กำหนดสวดพระอภิธรรมเจ็ดคืน และจะมีพิธีพระราชทานเพลิงศพในวันจันทร์ที่ ยี่สิบ ธันวาคม ส่วนทางด้านนายวิชัยผู้ก่อเหตุตอนนี้อาการยังสาหัส ต้องอยู่ในความดูแลของทีมแพทย์โรงพยาบาลพระจอมเกล้าจังหวัดเพชรบุรี พลตำรวจโทธนายุทธวุฒิจรัสธรรมรงค์ ผู้บัญชาการตำรวจภาคเจ็ดเปิดเผยว่าพลตำรวจเอกสุวัฒน์แจ้งยอดสุข ผบ.ตร.ได้ให้ตนเป็นตัวแทนเชิญน้ำหลวงอาบศพพระราชทาน พร้อมแสดงความเสียใจต่อครอบครัวดาบตำรวจอุดมแถมมี ทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ได้รับดูแลครอบครัวของดาบตำรวจอุดมแถมมีอย่างเต็มที่ พร้อมทำเรื่องปูบำเหน็จให้ห้าชั้นยศ มอบเงินช่วยเหลือเบื้องต้นจากสวัสดิการสำนักงานตำรวจแห่งชาติจำนวน ห้าแสน บาท และเงินกองทุนภาคเจ็ดอีกส่วนหนึ่ง พร้อมดูแลครอบครัวอย่างดี รับบุตรให้เป็นข้าราชการตำรวจอยู่ในระหว่างทางครอบครัวตัดสินใจ
วันนี้ท่านพลเอกสุวัฒน์แจ้งยอดสุขท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติได้มอบหมายให้ผมมาเป็นผู้แทนในนามสำนักงานตำรวจแห่งชาติและตำรวจภูธรภาคเจ็ดนะครับ มาเป็นประธานในพิธีร่วมพิธีรดน้ำหลวงอาบศพนะครับแล้วก็วันนี้จะเป็นประธานสวดวิธรรมคืนแรกซึ่งท่านผบตรท่านตั้งใจจะเดินทางมาด้วยตัวเองแต่ท่านติดภารกิจสำคัญจึงมอบหมายให้ผมพร้อมรองผู้บัญชาการและก็ผู้การและก็ข้าราชการตำรวจในตำรวจภูธรภาคเจ็ด แล้ววันนี้ทราบว่าช่วงเย็นจะมีผู้ว่าราชการจังหวัดมาร่วมฟังสวดพิธรรมด้วยเบื้องต้นนะฮะท่านได้ อนุมัติเงินช่วยเหลือครอบครัวเบื้องต้น ของสวัสดิการสำนักงานตำรวจแห่งชาติในกองทุนสำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ยจะเป็นจำนวนเงิน ห้าแสน บาท ซึ่งเดี๋ยวผมจะมอบให้วันนี้และของกองทุนของภาคเจ็ดอีกส่วนหนึ่ง แล้วก็จะมีการช่วยเหลือในภาพรวมทั้งหมดทั้งของจังหวัดและของภาคและของตรด้วยนะครับแล้วก็จะดูแลทั้งบุตรและครอบครัวเป็นอย่างดีนะเรื่องนี้ท่านผบตรท่านให้ความสนใจและใส่ใจสิทธิกำลังพลและขวัญกำลังใจเพราะฉะนั้นแล้ววันนี้เนี่ยทางตำรวจภูธรภาคเจ็ดตำรวจภูธรเพชรบุรีนะครับแล้วก็ข้าราชการตำรวจสภ.ชะอำซึ่งเป็นต้นสังกัดนะครับ ผมเรียนไปยังคุณพ่อคุณแม่และก็ลูกทุกคนว่าเราจะดูแลอย่างดีสิทธิต่างๆแล้วก็ตอนนี้กำลังขอพระราชทาน เลื่อนยศให้ห้าขั้นนะครับอันนี้ผมได้นำเสนอไปที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติแล้วนะครับอันนี้กราบเรียนซึ่งซึ่งในรายละเอียดอื่นๆในช่วงนี้ก็ขอแสดงความเสียใจ กับคุณพ่อคุณแม่แล้วก็น้องๆนะครับแต่ไม่ต้องห่วงทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติจะดูแลเป็นเหมือนครอบครัวเดียวกันอยู่แล้วนะครับอันนี้ก็เรียนสื่อมวลชนครับผมครับ